ค่ะนะคะ อยู่กับช่องพังกุ๊กกิ๊กนะคะ วันนี้กราบขอบพระคุณนะคะออเดอร์จากพี่มนนะคะ ที่เมตตากุ๊กกิ๊กวันนี้ค่ะ
ได้ครับ 4ครับ6ตะกร้าครับ8ครับ
เพราะมันกดไม่ได้อะ
10ครับกดไม่ได้มันไม่มีลมลูก12ครับ4ครับ16ตะกร้าครับ18ครับ
มาดูนี่มาดูสิทำแบบไหน
20ครับมันไม่มีลมมันวิ่งไม่ได้หรอกถ้ามีลมปุ๊บกดมันก็จะถอยไปเนาะ
ขอบคุณนะคะนะคะกราบขอบพระคุณพี่มนเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาออเดอร์ผลไม้ให้กับน้องกุ๊กกิ๊กวันนี้นะคะ ขอให้พี่มนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เดินทางไปทางไหนก็ขอให้เจอแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ กราบขอบพระคุณพี่มนมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาผลไม้ให้กับน้องนะคะ แล้วก็เมตตานะคะ คะแนนนะคะ ค่า คะแนนค่าเสียหายเนาะให้กับน้องกุ๊กกิ๊กนะคะกราบขอบพระคุณพี่มนมากๆเลยนะคะ ที่รักที่เมตตาที่เอ็นดูน้องกุ๊กกิ๊กนะคะ ขอให้พี่มนท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เงินไหลกองทองไหลมานะคะ พี่มนจ๋าเดินทางไปทางไหนก็ขอให้ท่านแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ธุรกิจการงานนะคะเจริญก้าวหน้าก้าวไกล เหลือกินเหลือใช้ตลอดปีตลอดไปนะคะพี่มนคะ ขอบคุณพี่มนมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาออเดอร์ผลไม้หวานๆให้กับน้องกุ๊กกิ๊กนะคะ แล้วก็เมตตา คะแนนนะคะ ให้กับน้องกุ๊กกิ๊กนะคะ ขอบคุณพี่มนมากๆเลยนะคะ ขอให้พี่มนรวยแล้วรวยอีกนะคะ พี่มนขารวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ พระครูประกำช้างปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ พี่มนคะขอบคุณพี่มนมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาช่องเล็กๆนะคะ พี่มนคะกราบขอบพระคุณพี่มนเป็นอย่างสูงนะคะ ขอให้เงินไหลกองขอให้ทองไหลมานะคะ พี่มนคะ เดินทางไปทางไหนก็ขอให้ท่านแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ หยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะคะพระครูประกำช้างปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ พี่มนคะ พี่มนทำธุรกิจการงานอะไรก็ขอให้เจริญยิ่งๆขึ้นไปนะคะ เหลือกินเหลือใช้ตลอดปีตลอดไปเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร่ำรวยเงินทองนะคะ พี่มนคะขอบคุณที่เมตตาที่เอ็นดูน้องกุ๊กกิ๊กเรื่อยมานะคะ พี่มนคะกราบขอบพระคุณพี่มนเป็นอย่างสูงเลยนะคะ <coughs> วันนี้มาป้อนช้าหน่อยนะคะ พี่มนคะวันนี้ก็ ขอบคุณพี่มนมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาน้องกุ๊กกิ๊กวันนี้นะคะ พี่มนคะ เดี๋ยวแม่ควานขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่มนเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาผลไม้หวานๆให้กับน้องกุ๊กกิ๊กนะคะ พี่มนคะขอบคุณความรักความเมตตาที่พี่มนมอบให้เรื่อยมานะคะ พี่มนคะขอให้รวยๆเฮงๆปังๆสวยๆนะคะ พี่มนคะทำบุญกับน้องช้างเท่าไหร่ก็ขอให้ได้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าล้านล้านเท่านะคะ สาธุสาธุค่ะนะคะ พี่มนจ๋าขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ